ครับมาแล้วครับวันนี้นะครับ ทำเชือกนา ลุงแห้งนะฮะ บริเวณนี้นะครับ เก้าไร่ครับผม ยำเชือกเสร็จไปแล้วครับหรือช่างรองก็ ลงลูปเชือกนะครับ เดี๋ยวเราช่างเสกกำลังเติมน้ำมันติดตั้งอุปกรณ์ครับ อากาศร้อนครับตอนนี้ ครึ้มฝนแต่ไม่มีฝนครับอากาศ แต่ยังมีลมถ่ายเทอยู่ครับ ครับ คูโบต้านะฮะ อี ที ตัวร้อยสิบครับอัพลูกร้อยห้าห้าแล้วครับนี่ ของช่างเสกนะฮะ วันนี้มางานคู่กันครับ ไปเลย เรียบร้อยครับ เตรียมลงนะครับผม เอาละครับ ลงแล้วนะครับโอ้ ไปกันเรียบๆครับผม งั้นก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ก็ถ่ายคลิปให้ดูนะครับผม ก็มานั่งให้เป็นกำลังใจให้ครับ ครับเรียบร้อยครับ งั้นขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้กำลังใจ กับคลิปเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูกันเรื่อยๆครับผม นี่ก็มาทำเทือกนา ถุงแห้งนะฮะ เก้าไร่ครับมาสองลำครับวันนี้ยำเทือกไปแล้วนะฮะนี่ก็มาลูบเทือกนะครับ มาเรียบๆกันเลยครับผม ก็ถ่ายให้ดูกันพอสมควรนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม